ผู้หญิงแบบนี้นะคะ ผู้ชายจะให้ค่าและก็คิดถึงค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าผู้หญิงที่ลักษณะแบบนี้นะ โค้ชเอมบอกเลยนะคะ ร้อยทั้งร้อยผู้ชายตามติด คิดถึง infinity ค่ะ ผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเอง แค่ความมั่นใจนะ ผู้ชายก็ให้ค่าคุณแล้วค่ะ โดยเฉพาะหนุ่มฝรั่ง ยิ่งคุณตระหนักถึงคุณค่าตัวเองมากเท่าไหร่ คุณชอบตัวคุณเองมากขึ้นเท่าไหร่ แล้วคุณให้ความสนใจตัวเองเป็นอันดับแรกนะ คุณจะยิ่งเคารพตัวเองมากขึ้น เวลาที่คุณเคารพตัวเองมากขึ้นนะคะ สิ่งเหล่านี้จะทำให้ผู้ชายชอบและให้ความสนใจคุณมากขึ้น เออ ผู้ชายจะเฝ้าคิดถึงผู้หญิงที่มีความศรัทธาในตัวเอง เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันมีพลังงานของการดึงดูด คู่ที่เข้ามาในชีวิต แล้วถ้าคุณนะคะอยากเพิ่มเสน่ห์ สร้างความมั่นใจ ทำให้ตัวเองเป็นมนุษย์ที่มีเสน่ห์ประสบความสำเร็จในเรื่องของแฟนต่างชาตินะ เอมแนะนำนะคะ สีผึ้ง สีผึ้งตัวนี้โค้ชเอมใช้ทุกวันหลังแต่งหน้าเสร็จนะคะ ไม่ว่าจะอยู่บ้านออกไปข้างนอก ฉันใช้หมดค่ะ <laughs> ฉันใช้ประจำค่ะ ใช้แล้วดียังไง เพิ่มเสน่ห์ให้กับเรา ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาเรา เพิ่มความโชคดีให้กับชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักแล้วก็การเงินค่ะ เพราะว่าเอมใช้ประจำชีวิตเอมดิ่งขึ้นดิ่งขึ้นดิ่งขึ้นอย่างเดียว แล้วก็เจอแต่คนที่ดีเข้ามาในชีวิต ถ้าคุณอยากโชคดีประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ คุณบูชาสีผึ้งไป ตลับแค่นี้นะ โค้ชจะบอกเลยเอมใช้มาสามปีกว่าแล้วค่ะ ยังไม่หมดเลยนะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นมงคลจะเสริมให้คุณมีชีวิตที่ดี ใครสนใจบูชาติดต่อโค้ชเอมมาได้เลยนะคะ